ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสตอรี่สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่หนีอโมริม เซิร์กซีเมนูพร้อมใจลาแมนยูมีทีมพร้อมรับต่อหวังโอกาสติดทีมชาติลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ดูเหมือนว่าในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ทีมปีศาจแดงอาจจะต้องเสียนักเตะย้ายออกไปอีกสองแข้งนะครับอย่างโจชัวเซิร์กซีและคอบบี้เมนูหลังทั้งสองแข้งตกไปเป็นตัวสำรองถาวรในยุคของรูเบนอโมริมโดยมีรายงานว่าทั้งเซิร์กซีและเมนูได้แจ้งกับต้นสังกัดปีศาจแดงว่าพวกเขาต้องการย้ายทีมแบบยืมตัวในช่วงตลาดเดือนมกราคมหลังโอกาสลงสนามในยุคของรูเบนอโมริมมีอยู่อย่างจำกัดได้ลงสนามในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายเท่านั้นนะครับแถมทีมปีศาจแดงไม่มีบอลถ้วยเล็กในประเทศอย่างคาราบาวครับให้พิสูจน์ตัวเองล่าสุดวันที่ สิบสอง ตุลาคมแหล่งข่าวของสื่อเมืองผู้ดีระบุว่าเซิร์กซีและเมนูทั้งคู่ได้แจ้งต่อสโมสรแล้วว่าพวกเขาต้องการโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องเพื่อพิสูจน์ตัวเองและเพิ่มโอกาสติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก โดยมีรายงานว่าอิตาลีเป็นเป้าหมายหลักของทั้งคู่นะครับขณะที่นาโปลีถูกยกให้เป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวคอบบี้เมนูไปร่วมทีมหลังมีรายงานว่าอันโตนิโอคอนเต้ชื่นชอบกองกลางดาวรุ่งรายนี้และคอนเต้มองว่าคอบบี้เมนูจะเหมาะกับระบบการเล่นของนาโปลีส่วนโจชัวเซิร์กซีต้องเผชิญกับการแข่งขันสุดเข้มข้นในแดนหน้าของทีมปีศาจแดงเนื่องจากอโมริมเลือกใช้สามแนวรุกตัวหลักอย่างเอโบโมคุนย่าและเบนยามินเชสโกรวมไปถึงยังมีเมสันเมาส์กับอามัดดิยัลโลที่ยังคอยแย่งตำแหน่งตัวจริงทำให้ตัวของเซิร์กซีแทบจะไม่มีที่ว่างให้ลงสนามนะครับโดยล่าสุดมีรายงานว่าโคโมเป็นทีมที่สนใจยืมตัวเซิร์กซีพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดและมีโอกาสสูงที่ทีมปีศาจแดงจะไฟเขียวปล่อยตัวเซิร์กซีหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมส่วนในรายของคอบบี้เมนูต้องเจอกับความท้าทายไม่ต่างกันหลังอโมริมออกมายอมรับเองว่าตัวของเมนูจะต้องแย่งตำแหน่งโดยตรงกับบรูโน่แฟร์นันด์ซึ่งในฐานะกัปตันทีมของบรูโน่โอกาสที่เมนูจะสามารถเบียดแย่งตัวจริงได้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับทำให้ตัวของเมนูต้องจำใจย้ายออกจากทีมเพื่อหาโอกาสลงสนามที่มากขึ้นแต่สำหรับเมนูชัดเจนว่าเจ้าตัวต้องการย้ายออกไปในรูปแบบการยืมตัวเท่านั้นโดยหวังว่าจะกลับมาเป็นตัวจริงของทีมปีศาจแดงได้ในอนาคตซึ่งทั้งเซิร์กซีและเมนูเชื่อว่าการย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวจะเป็นก้าวสำคัญเพื่อเพิ่มโอกาสในการติดทีมชาติไปลุยศึกฟุตบอลโลกในอีกหนึ่งปีข้างหน้าดูแล้วก็น่าจะเป็นอีกสองนักเตะนะครับที่ต้องย้ายออกในยุคของรูเบนอโมริม ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูยังไม่ล้มแผนดึงเมยองเฝ้าเสาแบบไร้ค่าตัวหากลัมเมนไม่ปังตามคาดส่วนบายินดีมีโอกาสย้ายออกหลังจบฤดูกาลล่าสุดสกายสปอร์ตสื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังสนใจที่จะคว้าตัวไมค์เมยองนายด่านมือหนึ่งของเอซีมิลานมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวแม้ว่าในตอนนี้ทีมปีศาจแดงจะคาดหวังว่าเซนเนอร์ลัมเมนโกชาวเบลเยียมตัวของลัมเมนจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งระยะยาวของทีมได้หลังลัมเมนโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมแรกที่ลงเฝ้าเสาให้กับทีมปีศาจแดงแต่ก็ยังต้องลุ้นต่อนะครับเพราะเนื่องจากตัวของลัมเมนต้องเก็บประสบการณ์อีกมากทำให้เจสันวิลคอกผู้อำนวยการของแมนยูยังคงหมายตามเมยองที่กำลังจะเป็นฟรีเอเย่นต์และตั้งใจที่จะคว้าตัวนายด่านทีมชาติฝรั่งเศสเข้ามาสู่ทีมโดยสัญญาของเมยองจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก หลังมีรายงานว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างเมยองกับเอซีมิลานไม่มีความคืบหน้ามาหลายเดือนแล้วนะครับทำให้เชื่อว่าสัญญาฉบับใหม่จะไม่เกิดขึ้นและนักเตะต้องการที่จะย้ายออกจากทีมเพื่อไปหาโอกาสใหม่โดยมีเชลซีเป็นอีกทีมที่เคยพูดคุยกับเมยองในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ทางด้านเชลซีไม่สามารถตกลงค่าตัวกับเอซีมิลานต้นสังกัดได้เนื่องจากเชลซียื่นข้อเสนอเพียงแค่ สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นโดยปัจจุบันตัวของเมยองรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองจุดแปด ล้านยูโรต่อปีหรือเพียงสัปดาห์ละ หกหมื่น ปอนด์เท่านั้นทำให้ตัวของเมยองต้องการย้ายมาเล่นในอังกฤษเพื่อที่จะอัพค่าเหนื่อยและหาความท้าทายใหม่โดยรายงานระบุเพิ่มเติมว่าเชลซียังคงให้ความสนใจในตัวของเมยองเหมือนเดิมเช่นเดียวกับบาเยิร์นมิวนิกทำให้ทีมปีศาจแดงจะต้องพบกับคู่แข่งในการแย่งลายเซ็นขณะเดียวกันอังเดโอนาน่าอดีตมือหนึ่งของแมนยูที่ตอนนี้ตัวของโอนาน่าย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับแท็บซอนก็มีโอกาสสูงที่ทีมในตุรกีจะเจรจาซื้อขาดโอนาน่าไปร่วมทีมและในส่วนของอันตายบายินดีที่กำลังจะตกไปเป็นตัวสำรองอีกครั้งหลังจากที่ในช่วงต้นฤดูกาลบายินดีได้รับโอกาสจากอาโมริมแล้วไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงไว้ได้ก็มีโอกาสสูงนะครับที่ตัวของบายินดีจะย้ายออกจากทีมปีศาจแดงเพื่อหาโอกาสลงสนามมากขึ้นทำให้แมนยูจำเป็นต้องหาโกใหม่เข้ามาร่วมทีมเพิ่มและไมเมยองที่เป็นฟรีเอเย่นก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับแต่แมนยูก็คงจะต้องเปค่าเหนื่อยไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์เพื่อแลกกับลายเซ็นมือหนึ่งทีมชาติฝรั่งเศสมาร่วมทีมสำหรับเมยองถ้าเซ็นฟรีได้จริงก็น่าสนนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินมองว่าน่าจะไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนเพราะเนื่องจากว่าถ้านักเตะเป็นฟรีเอเย่นก็จะมีหลายทีมนะครับลุมแย่งตัวและที่สำคัญเลยทีมปีศาจแดงก็น่าจะต้องได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับถึงจะสามารถดึงดูดใจนักเตะมาร่วมทีมได้แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับเห็นด้วยหรือไม่ถ้าหากทีมปีศาจแดงจะลงตลาดเพื่อเซ็นฟรีไมเมยองเข้ามาร่วมทีมอีกหนึ่งคนลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เทียหนึ่งสายแมนยูมาเองแฉเกลเซอร์เปิดใจขายทีมจริงโดยหวังโกยกำไรระดับพันล้านปอนด์สงสัยข่าวเทคโอเวอร์จะไม่ใช่แค่ข่าวลือซะแล้วนะครับเมื่อล่าสุดลอรี่วิทเวลนักข่าวระดับ tier หนึ่งสายตรงแมนยูจากดีแอเรติกเผยว่าตระกูลเกลเซอร์พร้อมพิจารณาขายทีมปีศาจแดงจริงท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลรวมไปถึงอดีตนักเตะแมนยูให้คืนทีมสู่มือคนที่รักฟุตบอลจริงๆเข้ามาบริหารทีมหลังทีมปีศาจแดงต้องตกต่ำอย่างมากในช่วงหลังจากการบริหารงานของนักธุรกิจชาวมักกันและล่าสุดรายงานของวันที่สิบสองตุลาคมลอรี่วิทเวลระบุว่าเกลเซอร์ต้องการผลตอบแทนมหาศาลจากการรีไฟแนนซ์หนี้สินและรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงพาณิชย์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตโดยมูลค่าปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านปอนด์ตามราคาตลาดหุ้นแต่ดูเหมือนว่าเกลเซอร์เจ้าของทีมชาวอเมริกันคาดหวังราคาที่สูงกว่านั้นนะครับอย่างมีนัยสำคัญโดยไม่สนว่าราคากลางจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ล้านปอนด์แต่พวกเขาต้องการข้อเสนอ overrate คืออย่างน้อยต้องมี ห้าพัน ล้านปอนด์เป็นข้อเสนอแรกเพื่อเปิดการเจรจาซึ่งแหล่งข่าวของ The Athletic ได้เผยอีกว่ามีกลุ่มทุนเพียงไม่กี่รายเท่านั้นที่จะมีกำลังพอที่จะสามารถยื่นข้อเสนอซื้อแมนยูได้และหนึ่งในนั้นก็คือซีดยาซิมบินฮามัดอันธานีมหาเศรษฐีจากกาตาร์และล่าสุดก็คือกลุ่มทุนจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงว่าจะเข้าเทคโอเวอร์ปีศาจแดงส่วนทางด้านกลุ่มทุนฟินแลนด์ที่สนใจเช่นกันคาดว่าจะไม่สามารถสู้ราคานี้ได้หรือแม้แต่กลุ่มอินออสของเซอร์จิมที่ปัจจุบันถือหุ้นส่วนน้อยอยู่แล้วก็อาจจะไม่สามารถซื้อหุ้นที่เหลือทั้งหมดได้นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าตัวแทนจากตระกูลเกลเซอร์ได้เข้าพบกับเซอร์จิมที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในสัปดาห์นี้ซึ่งอาจจะเป็นการหารือแนวทางร่วมกันต่อทิศทางของสโมสรโดยแฟนบอลแมนยูจำนวนไม่น้อยยังคงแสดงความไม่พอใจต่อเกลเซอร์มาโดยตลอดและดูเหมือนว่าตอนนี้จะลามไปถึงเซอร์จิมด้วยหลังจากที่ทีมงานของเซอร์จิมเข้ามาดูแลเรื่องฟุตบอลและดูเหมือนว่าทีมปีศาจแดงจะมีผลงานที่ย่ำแย่กว่าเดิมทำให้เกิดการประท้วงนอกสนามหลายครั้งและได้มีการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของทีมอย่างแท้จริงเพื่อคืนความเป็นสโมสรฟุตบอลให้กับแฟนบอลอีกครั้งและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง ตุลาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ